สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพามาดูเครื่องตรวจจับโลหะของปลอม บางรุ่นที่ขายในการราคาถูกนะครับ ซึ่งจะเป็นรุ่น Fisher gold bug Pro เรามาดูกันครับว่าของจริงกับของปลอมแตกต่างกันอย่างไร สำหรับเจ้า Fisher gold bug นะครับ เช็คไม่ยากนะฮะ ส่งมาเช็คกับทางศูนย์ Fisher Lab ประเทศไทยที่ร้าน Thai gold hunter เนี่ยนะครับ เราดูแค่เลขซีรีส์เราก็จะรู้แล้วว่าอันไหนแท้ อันไหนปลอมนะครับ แต่บางท่านมีคนมาถามว่าทำไมของจริงมันถึงแพงนะครับ มันถึงแพงมากนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ของจริงเนี่ยต้องเป็นของที่ผลิตในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น ถามว่าของปลอมจับโลหะได้ไหม จับได้ครับ แต่นี่คือเครื่องหาแร่ทองนะครับ ดังนั้นมันต้องจับแร่ทองได้นะครับ ดังนั้นมันต้องจับแร่ทองเล็กๆแบบนี้ ได้นะครับ ยังไงมาลองดูครับ อันนี้คือ Fisher gold bug Pro นะครับ ซึ่งเมื่อเปิดเครื่องแล้วเราจะเห็นเลขซีรีส์ ดูเลขซีรีส์ เช็ครู้อันไหนแท้ อันไหนปลอม ของแท้ทองเล็กๆ มันต้องจับได้ ของจริงทองเล็กจับไม่ได้นะครับ และที่สำคัญยิ่งตัดขยะ ความลึกมันลดครับ ความลึกมันจะลดไปเรื่อยๆ ลดไปเรื่อยจนเหลือไม่ถึงคืบนะครับ วันนี้ผมมีคลิปนะครับของทางพี่ๆเพื่อนๆที่มาเยี่ยมร้านตรวจจับโลหะของเรานะครับ ก็เลยนะครับได้มา Fisher Gold bug มาตัวหนึ่งหลักหลายๆพันนะครับถามว่าซื้อได้ไหมของปลอมตามใจคนซื้อนะฮะตามใจคนซื้ออยากซื้อก็ซื้อได้ คนขายขายได้ไหมผิดกฎหมายครับ เป็นกฎหมายละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ใครจะมาบอกว่า Fisher ของแท้จีนไม่มี ของแท้ต้องมาจาก ยู เอส เอ อย่างเดียวนะครับ ดังนั้นเมื่อท่านซื้อมาแล้วมันก็หาได้ในระดับหนึ่งตามใจคนซื้อครับทางร้านนะครับ แต่คิดดีๆครับ เครื่องละ แปดพัน เครื่องละหมื่นนะครับ สู้ท่านเล่นของแท้ยังไงมันจับแร่ทองไม่ได้อยู่แล้วนะครับ สู้ท่านเล่นของแท้อย่าง MyLab สามสี่ศูนย์ นะครับ MyLab สามสี่ศูนย์ เนี่ยนะครับ แปดพันห้าร้อย จับของได้ลึกตัดขยะก็ไม่ลดความลึกด้วยนะครับ แล้วตัดเหล็กได้จริงด้วย เล่นของแท้ๆแบบนี้ไปคุ้มกว่านะครับ เพราะเครื่องพวกนี้ยังไงก็จับแร่ทองไม่ได้ เครื่องพวกนี้นะครับ เพราะมันไม่ใช่เครื่องหาแร่ทองนะครับ หรือเอา Fisher เอฟ สิบเอ็ด แปดพันเก้าร้อย ตัดขยะดีเลิศสแมตันไปเลย นะครับ แต่จะไม่ลึกเท่า สามสี่ศูนย์ แต่ตัดขยะก็ต้องให้ Fisher ไปนะครับ เดินทะเลก็จะเดินง่ายนะครับ ก็ต้องลองตัดสินใจดูนะครับ ว่าเราจะเล่นของปลอมดี เล่นของแท้ตัวดีๆไปเลยดีกว่า ใช้ง่ายได้มาตรฐานขายมือสองได้จริงนะครับ เพราะหลายคนพอจะขายมือสองส่งมาเช็คกับทางร้านนะฮะส่งมาเช็คกับทางร้าน บางร้านก็ต้องปลอมก็ต้องบอกปลอมจริงก็ต้องบอกจริงนะครับ เพราะเราเลขมีเลขซีรีส์ไว้หมดนะครับ ของปลอมเป็นอย่างไร จับแล้วจับแร่ทองติดหรือไม่ ดูในคลิปที่พี่ๆเพื่อนๆ เอา Fisher Gold Bug สอง มาให้ผมลองครับ ลองดูในคลิปครับ วันนี้มาลองนะครับ Fisher Fisher ของ จีนคือของ Copy นะฮะกับ Fisher ของ ยู เอส เอ นะครับ ทำได้คล้ายกันหมดเลยแต่ระบบไม่ได้ นะระบบไม่ได้ นะครับ ลองจับแร่ทอง นะครับ ลองแกว่งครับ
ของตัวจริงตัวจริง
อ่ามันไม่ติด เดี๋ยวลองตัวจริง นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ให้มันเป็น
นี่ตัวจริง Gold Bug สอง นะครับ ลองแร่ทอง จะจับได้ นะครับ คือประสิทธิภาพมันไม่เท่ากัน นะฮะไม่เท่ากัน แล้วมันเป็นของ Copy นะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ตรงนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ก็จะดูปุ่ม ปุ่มเนี่ยเหมือนเอาอะไรมาแต้ม แต่ถ้าปุ่มจากอเมริกาเนี่ย มันเป็นพลาสติกหล่อสีมานะครับ ติกหล่อสีมา ตัวนี้มันมันเลิกใช้คำว่า Fisher แล้ว มันเป็นคำว่า Goldbug แทน เป็นยี่ห้อ Goldbug แทน ถ้าถ้าตอนนี้นะ แต่ก็ยังมีขายอยู่นะครับ ก็ นี่แหละฮะ เอามาให้ดูกันครับ ชัดเจนครับ เห็นการจับแร่ทองชัดเจนว่ามันจับไม่ได้ นะครับ มันจับไม่ได้ มันจะไม่เหมือนของแท้ นะครับ แม้ทุกอย่างจะเหมือนกันหมด รูปลักษณ์ภายนอกเหมือนกันหมด ทำดีมาก ก็ก็แบบได้ดีมากนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือมันไม่สามารถจับแร่ทองได้ ดังนั้นมันก็ไม่ใช่ตัวหาแร่ทองไปโดยปริยาย นะครับ ของแท้ต้องจับแร่ทองได้แบบนี้ นะครับ ดังนั้นผู้ซื้อก็ควรจะเลือกนะครับว่าเราจะเล่นของแท้หรือเล่นของปลอม อย่าลืมนะครับของปลอมยังไงปล่อยไปปุ๊บ ราคาตก ทันที นะครับ ของปลอมจับแร่ทองไงก็ไม่ติดจับเหรียญติดครับ จับเหรียญติด แต่แค่จับเหรียญติดในราคาเกือบหมื่น สู้ซื้อของแท้ ไปเล่นเลยดีกว่าครับ และที่สำคัญครับ ของปลอมเนี่ยหรือของหลายแบรนด์ยี่ห้อถ้าลองไปดูถ้าของไม่ดีนะผมจะบอกไว้อย่างหนึ่งยิ่งตัดขยะตัดเหล็กออกความลึกมันลด ลดไม่ถึงคืบ ดังนั้นเนี่ยเมื่อไม่ถึงคืบท่านก็เล่นตัวละพันกว่าบาทก็ได้นะเล่นตัวพันละพันกว่าบาทก็ได้ที่ร้านก็มีให้ลองเล่นถ้าอยากลองนะแค่พันห้าพันสี่เนี่ยเรามีให้เล่นอยู่นะครับไม่ต้องเล่นของแพงหลากหลายพันหรอกถ้าเล่นของแพงเล่นของดีๆไปเลยครับสบายใจกว่า นะฮะวันนี้ก็มาให้เห็นแล้วนะครับว่าของแท้กับของปลอมเนี่ยนะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรต้องขอขอบคุณพี่ๆด้วยที่มาที่ร้านนะพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยเอามาลองกันนะฮะ ยังไงสังคมนี้นะเราอยู่ด้วยกันก็ต้องแนะนำกันให้ได้อย่างดีที่สุดนะครับ เห็นไหมฮะ แร่ทองเล็กๆนะครับ จับต้องติดครับตัวหาแร่ทองนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะฮะที่ได้ดู YouTube วันนี้หากจะมีเครื่องตรวจจับโลหะตัวไหนมาส่งมาให้ลองอยากใช้ตัวไหนใช้ไปเลยไม่ผิดแน่นอนนะครับแต่อยากส่งให้ลองหรืออยากมาลองอ่ะลองดูซิ ว่าเครื่องตัวนี้โอเคไหมทำไมเดินแล้วมันกวน นะครับกับเครื่องดีๆนะครับทำไมเดินแล้วมันเงียบ เดินง่ายหาง่ายหาได้จริงแบบนี้ก็ส่งมาให้ก็ได้นะครับทางเรายินดีจะมาลองนะฮะแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันแบบนี้ครับ สำหรับตอนหน้านะครับผมจะมี ตัวจานใหญ่ นะฮะของเจ้ากาเลตเอเปกนะครับมาให้ลองกันพี่ๆเพื่อนๆก็ส่งมาให้ผมอะไรเงี้ยนะส่งมาให้ผมนะผมไม่ได้ซื้อนะส่งมาให้ลองให้ดูว่า work ไหมแล้วเดี๋ยวเราจะเอาจานใหญ่ของ Equinox จานใหญ่ Equinox มาลองกับเครื่อง Equinox ดูดีกว่านะครับว่ามันลึกไหมนะครับว่ามันลึกไหมนะครับแต่ตอนหน้าก็มาลองดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเราด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ